ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ด ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hope store dot com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ยังเป็นคอนเทนต์เดิมอยู่นะชนะพี่ได้นะครับผมก็ได้ของไปนะสามในห้านะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้พี่จะเสียของหรือเปล่านะวันนี้นะครับผมพี่ท้าค่าหัวยี่สิบล้านเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะถ้าไม่ชนะก็ถือว่าฝึกฝีมือนะฮะอ่านี่นะครับน้องไก่เหลืองคนนี้นะครับมามามาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม โอเคก็สำหรับค่าหัวสูงๆนะพี่ขอรอบเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวรอบที่แล้วมันจะไวเกินไปนะฮะ อ่ะอ่ะมา จะโหดขนาดไหนกันนะ อือหือโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วแล้ว อย่างผิวเลยอะ โอ้ย โดนแล้วโดนแล้ว combo แล้ว combo แล้ว โดนแล้วโดนแล้วโอ้โหเกือบ รอด <laughs> เกือบ พี่เสี่ยวจงจังหวะเขาไอเนี่ยครับ <coughs> วาร์ปมาใส่อ่ะ อื้อหือ โดนแล้ว เกือบ โดนอีกแล้วโดนคอมโบแล้ว โดนแล้ว จังหวะนี้โอ้เกือบ เกือบ ยิงไม่ค่อยโดนเลยนะครับ โอ้โห <laughs> ระแวงนะครับไม่กล้าเข้าใกล้นะฮะยิงไม่โดนนะครับมามามาตาที่สองนะครับ มา โอเคเริ่ม เอ้ยลืมบัฟฮาคิสตันเขาไม่ได้เลยท่านผู้ชม เจอสวน โดนจับแล้ว โดนแล้วตายแล้วรอบนี้ โดนแล้วอุ้ย <laughs> โอ้โห <laughs> โหดเกินโหดเกินโหดเกิน มาเดี๋ยวขอบัฟอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งฮาคิ มา ขนมขนม <laughs> สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวจริงนะครับ อ่ะ อือหือ ถ้าโซไม่ทันนี่คือเน่าแน่อ่ะไปไหนละ ทำไมเขาเข้าไปอยู่ในนั้นอ่ะ อ่ะมา โอ้โหโอ้โห โอ้โหโดนจับนี่คือตายตายสถานเดียวท่านผู้ชม เกือบ <laughs> คิดว่าไม่รอดซะแล้วนะครับ โดนแล้ว ตายแล้ว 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 <laughs> ตายคิดว่าตายแล้ว อือหือ ไม่รอด ไม่รอด โอ้โห <laughs> โซนีท่าน ตายอีกแล้วโอ้ยรอด รอด รอด <laughs> ตายแล้ว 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 โอ้โห เกือบ รอดชีวิตเพราะโซ <laughs> รอดชีวิตเพราะโซแท้ๆโดนอีกแล้ว อื้อหือ ตายแล้ว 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 <laughs> หายไปแล้ว อื้อหือ เกือบเน่า อุ้ย กดผิด อื้อหือ จะกดไอ้นี่ซะหน่อย โอ้โห ตายแล้ว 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 <laughs> เกือบ โดนแล้ว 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 ครึ่งหลอด มีครึ่งหลอด มีครึ่งหลอด อื้อหือ โดนทีนึง โดนแล้วตาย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 เกือบ <laughs> โอ้ โอ้มาต่อเลยเหรอ skill เยอะเกิน โดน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  โอ้โหขนาดโซนี่ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วโอเค <laughs> ถ้าโซพลาดนี่คือตายอย่างเดียวนะฮะโอเคก็ครบแล้วนะครับตายสามทับสามเลยนะฮะ <laughs> โดนเสียตังค์แล้วโอเคโอเคโอเคมาเดี๋ยวเรียกเขามารับของนะครับ อ๋อ <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็เขาจะขอ add เพื่อนในดิสพี่นะครับผมไม่ได้ขอของในเกมนะฮะ <laughs> เสียตังค์ทำไม <laughs> โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคมามามาไม่เอาของในเกมใช่ไหมโอเคครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็แพ้รวดเลยสามตาติดนะแต่น้องเขาไม่เอาของนะน้องเขาบอกอยากเป็นเพื่อนใน Discord กับพี่นะครับก็ได้ครับ <laughs> ได้ ยอมรับเป็นเพื่อนใน Discord เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็ขอขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับขอบคุณที่มาเล่นกับพี่นะแล้วก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย